จะไปกันรอดไหมหรือไปต่อกันได้ไหมนะคะ กติกามีให้เลือกคือมันจะมี2กองข้างล่าง ข้างบนนะโดยที่ข้างบนอ่ะจะเป็นแทนตัวตนของเรา ข้างล่างจะเป็นตัวตนของเขา ตัวตนของเรามี2กอง ตัวตนของเขามี2กอง ค่ะให้เลือกตัวตนของเรามา1กอง ให้เลือกตัวตนของเขามา1กองนะคะ อันนี้กอง1กอง2อันนี้ก็กอง1กอง2อ่ะแล้วโดยแต่ละกองเนี่ยแม่หมอจะให้คะแนนไว้ที่กองที่1อ่ะ5คะแนนกองที่2อ่ะ4คะแนนค่ะ เดี๋ยวจะมายกตัวอย่างให้ดูนะ ตัวอย่างนะคะแม่หมอเลือกตัวตนของเราอ่ะแม่หมอเลือกหมายเลข1กองที่1ตัวตนของเขาแม่หมอก็เลือกกองที่1หรือหมายเลข1เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะได้5คะแนนบวกอีก5คะแนนก็จะไปดูที่คำทำนาย10คะแนนค่ะ พอบวกกันเสร็จแล้วก็ไปดูคำเฉลยคำทำนายกันได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคนที่ได้เลือกได้รวมได้10คะแนนนะคะกองเนี้ยถือว่าเป็นกองที่โชคชะตานำพามาให้เจอกันอ่ะเจอกันครั้งแรกบางคนอ่ะชอบกันเลยนะแต่บางคนก็จะทะเลาะกันก่อนแล้วอยู่ๆก็เกิดปิ๊งกันเฉยเลยแบบคาดไม่ถึงแต่อยู่ๆไปอ่ะความรักเริ่มไม่ค่อยดีความสัมพันธ์ไม่ค่อยราบรื่นเป็นเพราะว่าคุณทั้งสองอ่ะชอบเอาแต่ใจ แล้วก็ชอบใช้อารมณ์เข้าหากันโอกาสที่จะไปกันได้รอดเนี่ยประมาณสัก 50-50% นะคะ วิธีแก้ก็คือเวลาทะเลาะอ่ะก็ไม่ควรที่จะนำเรื่องเก่ามาพูดและไม่ควรประชดประชันกันไม่ควรที่ใช้อารมณ์เข้าหากันอ่ะคนนึงร้อนคนนึงต้องเย็นค่ะถึงจะประคับประคองความสัมพันธ์ได้รอดค่ะไปต่อกันที่กอง9คะแนนเลยนะคะ9คะแนนนะคะกองนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงชอบความเป็นระบบระเบียบแล้วก็ชอบจู้จี้จุกจิกอ่ะบางครั้งก็เลยทำให้แฟนของคุณมีความรู้สึกว่าคุณไปบงการเขาทำให้บางมุมก็คือบางครั้งก็ไม่ค่อยลงรอยกัน และบางคนจะมักจะได้แฟนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้ ถามว่าจะไปกันต่อได้ไหมไปกันต่อได้ค่ะยังไปกันรอดนะคะสักประมาณ 60% ถึงแม้บางคนเนี่ยจะรำคาญแล้วก็ไม่อยากไปต่อแล้วนะ เพราะอีกฝ่ายอ่ะชอบเงียบคุณอยากคุยเขาก็เงียบแล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ยต้องใช้ความอดทนในการคุยหรือว่ารอเขานะคะต้องใช้ความอดทนและทำความเข้าใจกับเขาถึงจะผ่านกันไปได้แล้วก็รอดค่ะความสัมพันธ์ก็ไปรอดค่ะ ค่ะกองที่ได้8คะแนนนะคะกองเนี้ยไปกันรอดนะสัก 90% เลยอีก 10% เผื่อไว้เจ็บค่ะค่ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้คือความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะไปด้วยดีสำหรับใครที่กำลังทะเลาะกับคนรักคนคุยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะได้กลับมาคุยดีจะมาคืนดีกันค่ะแม้บางครั้งนะคะคนในกองนี้จะไปคิดถึงแต่เรื่องราวในอดีตที่มันเจ็บๆอ่ะที่แฟนทำให้เจ็บอะไรอย่างเงี้ย แต่ความสัมพันธ์ของคุณก็ยังจะดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆนะคะเพราะว่ามีการปรับความเข้าใจทำความเข้าใจกันค่ะและก็อยากแนะนำให้คนกองนี้ให้เลือกคิดถึงแต่สิ่งที่ดีเพื่อให้ความสัมพันธ์ไปได้ และไม่มีปัญหาค่ะค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ